เพื่อนๆอยากรู้กันไหมครับว่าสมาชิก สี่ คนในตี้หมูสับ ปิมคุง กายหงิด อนันต์เป็ด และเอฟภูมิทักษ์ใครจะมีรายได้มากที่สุด แล้วแต่ละคนเนี่ยมีรายได้เดือนละกี่บาท ถ้าอยากรู้ Pigaloo จะเล่าให้ฟังครับ รายได้จากยอดวิว โดยผมจะใช้สถิติจำนวนยอดวิวเดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ในเว็บ Social Blade นะครับ มาเริ่มกันที่คนแรก ปิมคุง มียอดวิวรวมเป็นเดือนนั้นประมาณ ยี่สิบสาม ล้านวิว อนันต์เป็ดมีประมาณ สามสิบเก้า ล้านวิว กายหงิดมีประมาณ ยี่สิบแปด ล้านวิว ส่วนเอฟภูมิทักษ์มีประมาณ สี่ ล้านวิวครับ แล้วผมจะเอายอดนี้มาคำนวณต่อนะ ตี้นี้มี สาม คนที่ทำคอนเทนต์แนวเกมเป็นส่วนใหญ่ครับ ก็คือกายหงิด ปิมคุง และเอฟภูมิทักษ์ซึ่งตัวรายได้จากคอนเทนต์เกม ผมจะเอาข้อมูลที่ช่อง Master Gamer เคยบอกไว้ว่า หนึ่ง ล้านวิวได้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท เราจะเอาตัวนี้มาคำนวณกับยอดวิวที่เราเพิ่งดูไปครับ ผมไปถาม ChatGPT มาก็จะหามาได้ว่าในเดือนนั้นปิมคุงได้ประมาณ หนึ่งล้านสามหมื่นห้าพัน บาท กายหงิดได้ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาท และเอฟภูมิทักษ์ได้ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับ ส่วนอนันต์เป็ดตัวคอนเทนต์เขาจะเป็นแนวเล่นเกม challenge ครับ เพราะงั้นตัวรายได้ก็จะไม่เหมือนช่องแนวเล่นเกม ผมเลยลองไป search ข้อมูลจากหลายๆแห่งมาครับ ผมก็เจอยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งที่ทำคอนเทนต์คล้ายๆกันครับ ก็คือ เอส พี ดี ซึ่งเขาเคยพูดมาจากปากเองเลยนะครับ ในช่องจิ๊บจิ๊บว่า หนึ่งล้านวิวจะได้ประมาณ สามหมื่น บาท
พี่เพิ่งทำนะ มีคนถามว่า เฮ้ย คุณดูเป็นล้านได้ตังค์กี่บาท
ล้านหนึ่งก็ตกประมาณเกือบสามหมื่น
ผมเลยเอายอดนี้มาคำนวณกับยอดวิวแปลว่าเขาอาจจะได้ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ โอ้โห คือแค่รายได้จากยอดวิวของแต่ละคนน่ะก็ไม่น้อยแล้วนะครับ แต่แค่นี้มันยังไม่จบ ต่อไปรายได้จากสปอนเซอร์เดือนตุลาคมครับ ปิมคุงลงไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า คลิป เยอะมากเลยนะครับ โดยมีสปอนเซอร์ สี่ คลิปครับ คือเกม Golden Spatula สอง คลิป เกม Free Fire หนึ่ง คลิป และ Raven ทู อีก หนึ่ง คลิปครับ อนันต์เป็ดลงไปทั้งหมด สิบสาม คลิป มีสปอนเซอร์ สอง คลิปครับ คือ Snack Jack กับ J Point ต่อไปกายหงิดลงไปทั้งหมด สิบสาม คลิป มีสปอนเซอร์ สี่ คลิป คือ Raven ทู หนึ่ง คลิปครับ และ Golden Spatula อีก สาม คลิป ต่อไปเอฟภูมิทักษ์ลงไปทั้งหมด ยี่สิบสอง คลิป มีสปอนเซอร์ หนึ่ง คลิปครับ คือ Raven ทู แล้วเราจะเอาข้อมูลนี้มาคำนวณต่อครับ จาก rate รายได้ influ ในอินเทอร์เน็ตที่ช่องระดับเมกามีผู้ติดตามมากกว่าหนึ่งล้าน sub เนี่ยจะมีค่าตัวตั้งแต่ แปดหมื่น ถึง เจ็ดแสน บาทครับ ซึ่งสามคนนี้มียอดวิวต่อเดือนที่ใกล้ๆกันครับ ไม่ห่างกันมาก ผมขอตีไปว่าค่าตัวต่อคลิปประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทนะ ถ้าเกิดว่าปิมคุงจะมีรายได้ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน บาทครับ อนันต์เป็ดอาจจะได้ประมาณ เจ็ดแสน บาท ส่วนกายหงิดอาจจะได้ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน บาทครับ ส่วนเอฟพงมิทักษ์มียอดวิวที่ต่ำกว่าอีก สาม ช่องประมาณ ห้า เท่าตัว ผมขอเดาว่าค่าตัวเขาต่อหนึ่งคลิปประมาณ แปดหมื่น บาท แล้วเอาก้อนนี้มาบวกกับก้อนเดิมครับ ก็จะได้เท่านี้เลย แต่แค่นี้ก็ยังไม่จบอยู่ดีครับ ต่อมารายได้จากค่าสมาชิก